วีรพรรณคลินิกสาขาโคราชวันนี้เราอยู่กันกับคนไข้เคสที่ 3 ของสาขาโคราชนะคะ สวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนไข้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดโคราชค่ะ
อ๋ออยู่ในโคราชนะคะ คนไข้ศึกษาหาข้อมูลของคลินิกจากที่ไหนมาบ้างคะ
ผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
ใน Facebook เคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักทำที่นี่บ้างไหมคะ
มีเพื่อนทำที่นี่ค่ะ
อ๋อ มีเพื่อนทำที่นี่นะคะ วันนี้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาด395 cc
Sebbin 395 cc นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อาการหลังการผ่าตัด
คุณหมอมือเบาค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ฝากอะไรถึงคนไข้หลาย ๆ ท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
แนะนำที่วีรพรรณคลินิกนะคะ คุณหมอทำดีค่ะ